It filled up a bit.
What do you mean?
Pad Thai?
Yeah. Oh, that's a lot.
Really? Um.
Soy sauce.
How much bulgogi?
Not too much. Yeah, that's enough. David!
Well, <laughs> I got one hand.
Remember you use two hands. Ew, <laughs> that's disgusting.
Oh, it's hot.
Yeah.
Oh. Oh. Uh, yeah, a little bit.
Is this enough for you?
Oh, yeah. Oh, a bit more.
That? วันนี้นะคะก็จะมาทำห่อหมกนะคะทุกคนไม่มีของในตู้เย็นไม่ค่อยมีอะไรเนาะมีปลานะคะ ก็ปลาที่จะใช้วันนี้ก็จะเป็นปลาแซลมอนนะอันนี้ก็มีมีคนเอามาให้เนาะ คนเอามาให้นะคะ ก็อยู่ในช่องแช่แข็ง ทานไปบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะก็เลยจะมาทำเป็นห่อหมกปลาแซลมอนนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะปุ๊กก็จะมาหั่นกะหล่ำก่อนเลย เอามารองก้นนะคะรองก้นคิดว่าปลานิดเดียวเนาะก็น่าจะใช้แค่ สองถ้วยนี้พอนะคะ เราจะไม่ใช้ใบตองนะวันนี้เนาะ ก็จะหั่นพริกด้วยนะคะพริกนี่ก็เอาไว้ตกแต่งแค่นั้นนะ แต่งหน้านะคะ แล้วก็แยกไว้ต่างหากนะคะกรูดนะคะใบมะกรูดก็จะใช้เป็นใบมะกรูดแช่แข็งนะ สีก็เริ่มเปลี่ยนละแต่ว่ากลิ่นก็ยังโอเคอยู่นะคะ ประมาณนี้นะคะก็ส่วนหนึ่งก็จะใส่คลุกเข้าไป กับตัวห่อหมกของเราอีกส่วนหนึ่งก็คือไว้เป็นแต่งหน้านะคะก็แยกไว้ หั่นผักอะไรเสร็จเรียบร้อยนะเราก็จะมาหั่นเนื้อปลาของเรานะคะ ที่เราทานที่ไทยมันจะเป็นปลาเนื้อสีส้มๆใช่ไหมมันจะเป็นคนละพันธุ์กันนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์อะไรน่าอาจจะเป็นซ็อกคายนะ ที่ทานกันที่ไทยที่เป็นสีส้มๆมันเป็นคนละสายพันธุ์อาจจะเป็นพันธุ์มาจากนอร์เวย์ที่มีชั้นไขมันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะแต่พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่แบบจับจากธรรมชาตินะคะ เนื้อเขาก็จะเป็นสีแบบแดงๆออกแบบส้มสดนะ หรือ จะง่ายกว่าหรือเปล่า <laughs> ทำนี้ง่ายกว่า อืม เนาะ นี่ อันนี้อาจจะทำแบบเอาไปย่างให้เลยา อันนี้นะคะเขาเขาเอาก้างออกไปหมดแล้วนะเขาจะใช้แหนบใช้อะไรดึงก็ไม่รู้แหละแต่ว่าก้างมันไปหมดแล้วนะคะ ห่อหมกเนี่ยมันก็จะเป็นเอาเนื้อปลานะคะผสมกับเครื่องแกงเนาะแต่ว่าปูเนี่ยจะทำส่วนหนึ่งเนี่ยปูจะแยกไปเป็นแบบว่าใส่หน้านะคะ เป็นชิ้นกินไปห่อหมกไปด้วยแล้วก็จะมีชิ้นปลาไปด้วยเฮ้ยจริงๆมันเยอะกว่าที่คิดนะเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่ง จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเราจะได้ปั่นสะดวกสะดวกเนาะ อันนี้ก็ทานสดได้นะคะแต่ว่าต้องแช่เย็นให้นานกว่าเจ็ดวัน นะถึงจะทาน ได้เนาะ เผื่อมีพยุงพยาธิอะไรเงี้ย เอาใส่เครื่องปั่นเล็กของปูแบบนี้นะเดี๋ยวลองดูว่าจะถ้าใช้เครื่องปั่นเล็กตัวนี้มันจะปั่นปลาได้ไหมนะถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยใช้เป็นเครื่องใหญ่นะคะ ถ้าปั่นแห้งๆเนี่ยมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะปูก็จะใส่กะทิลงไปตอนนี้เลยเพราะว่า อ่า ห่อหมกมันต้องใส่กะทิอยู่แล้วเนาะ ก็ได้ ประมาณนี้นะคะทุกคนก็เป็นเนื้อเละๆแบบ นี้นะคะปูก็จะใส่พริกแกงเผ็ดลงไปนะ แต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่า ปริมาณปลาปูมันไม่ไม่ค่อยเยอะเนาะ มันจะจัดจ้านไป จะใส่กะทิลงไป เราจะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะ ผงปรุงรสลงไปนิดหน่อย ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ปลาเราก็ชิมได้นะ ชิมก่อนเลย ความเค็มมันมาจากพริกแกงอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเค็มโอเคละ หวานอะไรโอเค นี่คือปลาของเรา อันนี้ก็จะเป็นโหระพาจากสวนปูนะ อันนี้ก็คือเพิ่งน้ำแข็งเพิ่งจะละลายนะคะ ปูก็จะใส่ ลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะไป รองก้นนะ อาจจะไม่ค่อยสวยเนาะ ไม่ได้สดนะคะ แล้วก็จะใส่ ใบมะกรูดนะ ใส่ลงไป เราก็จะใส่เนื้อปลา แซลมอนลงไปนะคะ เป็นต่อนเลยนี่ เราก็จะเหลือไว้แบบบางส่วนเอาไว้ตกแต่งหน้านะคะ ใส่ไข่ไก่นะ อืม ก็จะประมาณนี้ มันก็จะเป็นแบบน้ำๆนิดนึงนะคะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเผื่อเขาพองเขาโตขึ้นมานะคะ เราก็จะใส่ชิ้นปลา ชิ้นปลาประดับตกแต่งข้างบนนะคะ ก็ใส่ลงไปเยอะๆนะคะ แล้วนะปุ๊กก็จะมาใส่ซึ้งแบบนี้นะคะ คิดว่าน่าจะพอดีสามถ้วย แบบนี้นะคะ อุ้ยพอดีเป๊ะเลยนะคะ ได้ชั้นหนึ่งเนาะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันตอนสุกนะ ระหว่างที่รอให้ห่อหมกเราสุกนะคะปุ๊กก็จะมาทำพริกน้ำปลานะคะ ก็หั่นกระเทียมก่อนเลย โอ๊ยเรยา เมื่อกี้ปูนอนกลางวันใช่ไหม แล้วปูก็แบบหงุดหงิด เวลาระยะเห่า แล้วเวลาปูง่วงๆไง ปูก็จะแบบหงุดหงิดหงุดหงิดนะคะ เดวิดก็เลยพาระยาออกไปขับรถเล่นนะ ปูได้ยินแบบ ปูก็สลึมสลือเนาะ ปูก็ได้ยินเขาคุยกันแบบ เอ้ยเขาบอกปูว่า เออเดี๋ยวฉันจะพาระยาออกไปข้างนอกนะอะไรเงี้ย ปูก็คิดว่าเขาจะพาไปซื้อโดนัท พากันไปซื้อโดนัทอะไรเงี้ย ไม่ใช่ เขาพา <laughs> ระยาออกนอกบ้านเพราะว่าปูหงุดหงิดแล้วปูจะนอนนะคะ เขาก็เลยพาระยาไปขับรถเล่นแป๊บหนึ่งนะ ให้ปูนอน ใส่น้ำตาลนิดนึง โอ้ย มะนาวนะคะ มะนาวปูใช้มะนาวแบบ ขวดนะทุกคน เพราะว่ามะนาว มะนาวสดแพงแพงลูกละยี่สิบห้าบาทนะคะ อุ๊ย เยอะไปปะเนี่ย ใครมีสูตร เด็ดๆบอกด้วยนะคะ น้ำปลา พริกน้ำปลา ตอนนี้ปลาเราก็น่าจะสุกแล้วแหละเนาะ มัน มัน มันใช้เวลาไม่นานนะคะทุกคน ปูก็จะใส่กะทิราดลงไปที่หน้า แบบนี้ จริงๆก็ต้องผสมแป้งมันอะไรอย่างงี้ด้วยปะ เพื่อให้มันเป็นแบบมันจับตัวอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ ใบมะกรูดค่ะ ตามด้วยพริก และนี่ก็คือห่อหมกปลาแซลมอนของปูนะคะ นี่ ทานกับพริกน้ำปลาเค็มๆ Stay in there because of the, the cabbage. เพราะว่าในเนี้ยที่มันมีน้ำเยอะๆเพราะว่าเป็นเป็นเพราะว่าไอตัวกระหล่ำอะค่ะอืม
It's not bad.
No เดวิดไม่ชอบปลานะทุกคน
But like, when a fish comes whole, why don't you just leave it whole? You know what I mean?
I know.
Like, why do you mush it up?
Well, I don't know.
What kind of fish is it?
Hmm?
What kind of fish is it mushed up?
Salmon.
Only salmon?
Yeah.
Hmm.
I I see another fish in the freezer, but I'm not sure what it is. Not use it. See that all the juice is in there.
Yeah, it's okay.
It's okay. I think next time I will get add less fish and more eggs. This is so salty, babe. So careful here.
Is it?
Very salty. ใส่เนื้อปลาเยอะไปค่ะ ใส่ที่เป็นชิ้นๆนะนะ แล้วก็คิดว่ารอบหน้าปูจะใส่ไข่เยอะหน่อย เพราะว่าเนื้อมันจะได้เนียนๆนะคะ เฮ้ยนายาโอ๊ยนายาเลียยาเลียเท้าปู
Babe asked me if I'd eat it again.
No, I know.
Ask me.
Will you eat it again?
No. No, it's okay. It's just, it's not, I would never ever ask you to make this. <laughs>
Really?
Yeah. Here, I got an idea. I'll have all the whole salmon
Mm-hmm.
and you eat the ch- <laughs> the, the mush.
Yeah, I can.
<laughs> I'm just kidding.
I like the mush more than the whole.
Do you really?
Mm-hmm.
Why?
No, smooth.
It's like salmon tofu.
It's not tofu.
Well, it's pretty much what you did. <laughs>
Maybe cake.
Yeah.
เคยทำให้เดวิดทานแล้วรอบหนึ่งนางก็ไม่ชอบ ทำให้อีกก็ยังไม่ชอบนะคะ แต่บางอย่างก็ทำรอบแรกไม่ชอบรอบสองชอบไง ก็เลยทำเรื่อยๆ
Yeah. You did a good job. Like, good job, babe. Good. <laughs> But
You don't like it?
I would never eat this again if I didn't have to.
Really?
Yeah. It's good. Like, you did good.
Stop. <laughs> And I'll make it better. I know you don't like it. Stop.
Do you like it?
Mm.
Do you ever crave it?
No.
You're like, mm, I want some hormok.
Sometimes it's grill, sometimes it's ห่อหมก like a squid, squid, octopus and all that.
Mm, mm-hmm. Yeah. How many more are there?
More what?
More of those.
One.
Like there's three total?
Good job, babe.
I don't know. I had to really force myself. It wasn't bad. It was just
David.
What? No, it's not bad, babe. It's just not good. <laughs> But it's not because what you made it. It's because it's just in general, like
Fish. Mm-hmm.
I would not.
Just don't get it.
Yeah, it's just yeah.
How do you know that I merged the fish?
Are you kidding me? Look at it.
<laughs>
I know what hormok or hormok is or whatever.
You know?
Yeah, I already know what it is.
Oh.
You tried to feed it to me before, and I was pretty sure I would never eat this.
Mm.
It's not bad.
That was like a few years ago, babe.
I know, I remember it though. It really, it really stands out in my mind. <laughs>
That you don't like it.
Yeah.
<laughs> นะคะอากาศที่แคนาดาก็เริ่มอุ่นขึ้นแล้วนะแล้วก็จะมีดอกไม้นะคะที่มันเกิดขึ้นมาอ่าแรกๆเลยถ้าเกิดอากาศมันเริ่มอุ่นมันเรียกว่าดอก snowdrop นะคะก็จะไม่หนาวเหมือนทุกๆปีนะคะเพราะว่ามันจะมีปรากฏการณ์โลกร้อนนะมันทำให้หน้าหนาวมันสั้นลงแล้วก็หิมะอะไรอย่างเงี้ยมันน้อยนะคะก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าดูจากพยากรณ์อากาศแล้วเนี่ยก็จะมีแดดมากขึ้นนะคะแล้วก็ฝนน้อยลงเนาะซึ่งได้ยินเสียงรบกวนนิดนึงนะคะเพราะว่าเดวิดปั่นผ้านะเดี๋ยววันนี้มีข่าวดีมาบอกอีกแล้วนะคะข่าวดีที่สุดที่สุดในไม่รู้ว่าเป็นข่าวดีที่สุดหรือเปล่านะแต่ว่าในรอบสี่ปีนี้อันนี้น่าจะเป็นข่าวใหญ่ที่สุดแล้วนะคะตั้งแต่ปูมาอยู่แคนาดานะแอบปิดมาสักระยะหนึ่งก็ยังไม่บอกเพราะว่าอยากให้มันแน่นอนก่อนนะคะจริงๆปูอ่ะไม่ควรจะบอกตอนนี้ด้วยซ้ำอาจจะควรควรจะบอกตอนที่แบบว่าเออทุกอย่างมันแบบโอเคหมดแล้วอะไรเงี้ยแต่ตื่นเต้นนะคะเราไม่ไหวนะก็เลยจะมาบอกวันนี้เลยนะคะมาอยู่แคนาดาได้ประมาณสี่ปีนิดๆแล้วนะคะก็ปูอ่ะได้อยู่ในแคนาดาเนี่ยในสถานะ permanent resident หรือว่าในฐานะที่ผู้เป็นผู้อยู่อาศัยถาวรเนาะก็มันจะนับวันนะคะหลังจากที่เราเป็นผู้อยู่อาศัยถาวรประมาณกี่วันกี่เดือนกี่ปีประมาณเนี้ยเราถึงจะมีสิทธิ์สมัครเป็นเป็น citizen หรือว่าเป็นประชากรของแคนาดานะคะปูก็สมัครไปสมัครก่อนที่จะกลับไทยนั่นแหละนะแล้วเขาก็มีอีเมลตอบกลับมาตั้งแต่ตอนที่ปูอยู่ที่ไทยแล้วแหละว่าเออตอนนี้คือเราเช็คแบ็คกง background อะไรทุกอย่างแล้วนะเธอวันที่เธอสอบก็คือไม่เกินวันนี้วันนี้ไม่เกินวันที่เจ็ดมกรานะคะซึ่งปูก็ทำการสอบไปตั้งแต่เดือนมกราสอบไปประมาณยี่สิบข้อเนาะแล้วก็เป็นข้อสอบออนไลน์นะคะแล้วก็เขาก็จะมีว่าเออเราดูหน้าจอตลอดไหมถ้าเกิดเราดูนอกจอไปอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นการโกงข้อสอบอะไรเงี้ยเขาก็จะปรับเราตกนะคะปูก็สอบไปเนี่ยเขาให้ผ่านอ่า สิบห้า ข้อใน ยี่สิบ ข้อนะคะ ปูอะผ่าน สิบห้า ข้อเป๊ะเป๊ะเลยทุกคนก็คือใช้เวลาประมาณ ไม่ถึง สิบ นาทีนะคะปูใช้เวลาประมาณ เจ็ด นาทีนะเขาให้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีเนาะ ปูก็แบบว่าแบบเออกลัวไม่ผ่านอะไรเงี้ยเออจริงๆไม่ผ่านเราก็สามารถสมัครสอบใหม่ได้นะคะ แต่ว่าคือ เราก็แบบ อยากให้ผ่านครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยนะสรุปปูก็ผ่านนะคะ แต่ผ่านมันก็ยังไม่แบบ official มันก็ต้องแบบเออเขาก็ต้องเช็คก่อนอย่างที่บอกคือหน้าจอหน้าตาเราอยู่ตรงหน้าจอไหมเรามีการโกงข้อสอบไหมอะไรเงี้ยหลังจากนั้นเขาก็จะเช็ค background ของเรานะคะ สรุปก็คือผลก็คือเพิ่งจะออกมาน่าจะเมื่อสองวันที่แล้ว ออกมาเมื่อ สอง วันที่แล้วว่าเออตอนนี้เราเช็ค background ทุกอย่างแล้วปูก็ผ่านแล้วนะ แล้วขั้นต่อไปก็คือการสาบานตนนะคะเป็นประชากรของแคนาดา แล้วบัตรที่เป็นบัตรผู้อยู่อาศัยถาวรปูก็ต้องตัด นะคะตัดเดี๋ยวคิดว่าวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะคะ แต่ยังไม่แน่ใจว่าช่วงเวลาไหนของวันเนาะปูก็จะต้องเข้าร่วมพิธี เป็นออนไลน์นะเป็นออนไลน์เข้าร่วมพิธีในการสาบานตนในการเป็นประชากรของแคนาดานะคะ ก็จะมีหลาย ๆ คนเนาะที่เขาผ่านอะไรเงี้ยเขาก็จะมาทำวันเดียวกันนะคะ ก็ นะคะทุกคนระยะเวลา สี่ ปีนะก็ในที่สุดนะคะปูก็ได้สถานะเป็น citizen หรือว่าประชากรของแคนาดานะคะทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยปูก็จะ สมัคร <coughs> พาสปอร์ตนะคะ ก็ไปขอพาสปอร์ตอะไรเงี้ยเดี๋ยวปูต้องดูว่าพาสปอร์ตจะได้ทันกลับไทยหรือเปล่านะคะ ไม่ได้บอกใครนะคะ ก็บอกแค่แม่นะคะ แล้วก็บอกน้องสาวนะ ส่วนเดวิดก็คือบอกไปหมดแล้ว บอกเพื่อนบอกญาติบอกอะไรไปทุกคนละบอกเพื่อนของนางเพื่อนคนไทยอะไรเงี้ยก็มีคนทักเข้ามาหาปูแบบเออน้องปูดีใจด้วยนะอะไรเงี้ยพอได้พาสปอร์ตแคนาดาเดี๋ยวจะเอามาโชว์อีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคนนะ เดี๋ยวพอได้พาสปอร์ตมาเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าเกริ่นแบบสั้นๆ ว่าเออตั้งแต่ปูมาแคนาดามายังไง step หนึ่งสองสามสี่ห้าจนผ่านมาสี่ปี จนจะได้เออจนได้ สถานะเป็น citizen เนี่ยมันเป็นมายังไงนะคะ เดี๋ยวปูค่อยไปเป็นเล่าอีกทีเป็นแบบว่าเป็นคลิปเลยเนาะคลิปยาวๆเลยนะคะ <coughs> ก็อยากให้แบบ ยินดีกับปูนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย จะตัดเล็บเลยอะ Hi baby. Raya Bad girl. <gasps> Raya no กัดแล้ววิ่งหนี <laughs> ฮะ
She's fucked. What's wrong with you?
เฮ้ย Raya Gee, let's go. What? What? Raya Nap nap time. โอเค nap nap โอ้ย Raya you waiting for mommy? Aww. Really, Raya?